มาจ้า เช้ามื้อนี้ <laughs> น้ำพริกผักนะคะ น้ำพริกผัก น้ำพริกเห็ดผักนะคะ ผัก ดอกแคลวก อันนี้เอิ้นหยังนะ ผักกูดนะคะ มะเขือ ทรงสิเป็นมะเขือคืนบ่นี่ แตงกวา ไข่ต้มหนึ่งฟองนะคะ ซื้อเพิ่นมาคือเก่าค่ะ เช้านี้มาเติมพลังแต่เช้านะคะ ตุ้ยดอกแคต้มก่อน แดดส่องเด้อพี่น้อง ตอนเอาชัตเตอร์ขึ้นน่ะ คือจั่งบ่มีแดดน่ะ คือจั่งครึ้มๆ พอได้ชัตเตอร์ขึ้นเท่านั้นล่ะ แดดมาค่ะพี่น้อง นี่เบิ่ง เฮ็ดบาปข่อยนะแดดเจ้าก็ได้ พี่น้อง มึงตะเว็น <laughs> กินข้าวตากแดดก่อนจักมื้อหนึ่ง แสงได้บ่ล่ะเนี่ย เอา บ่เป็นหยัง เป็นหยัง สิมาพิสูจน์ว่าคืนบ่ ในชีวิตบ่กินมะเขือคืน อุ๊ย กรอบมาก กรอบ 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 <laughs> นึกว่ามะเขือคืน เอาประตูลงพี่น้อง แสงบ่ไหว แสงแฮง ว่าสิเอาวิตามิน แต่ว่าคือสิได้อะไรนะ อุลตราไวโอเลต <laughs> ก็เลยไปเอาลงก่อน แสงดีบ่แค่นี้ เดี๋ยวมึงคำข่อยเข้าไปใหญ่ๆ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เป็นน้ำพริกเห็ด น้ำพริกเห็ดฟาง ซื้อเพิ่นมาคือเก่าละจ้ะ <laughs> มักง่าย กินง่าย มักง่าย บ่แม่นสิคืน บ่คืน กรอบ ผักกูด กรอบๆ จ้า ไข่กบ คลิปนี้กะส่ำนี้เด้อจ้า กินข้าวเช้านำกันเด้อ แซ่บๆ มื้อเช้าสำคัญ ทุกคนต้องกินนะคะ ไปแล้วค่ะ ก่อนไปส่งท้าย